กลับมาช่วงนี้นะคะก็จะมีอัปเดตสถานการณ์สดนะคะมาจากถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
ครับ
ดูซิว่าน้ำคืบคลานมาถึงไหนแล้วนะคะจากห้าแยกลาดพร้าวล่วงเลยมาถึงการบินไทยมาถึงไหนแล้วนะคะไปติดตามจากคุณอัศนัยปัญญามังนะคะรายงานสดมาจากถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ
ครับ
จุดที่ผมยืนรายงานอยู่ในตอนนี้ก็คือบริเวณสะพานข้ามคลองบางซื่อถนนวิภาวดีรังสิตนะครับที่มุ่งหน้ามาจากบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับซึ่งในตอนนี้ก็พบว่ามียังคงมีประชาชนนะครับที่ทยอยเดินทางออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยจำเป็นต้องอาศัยรถขนาดใหญ่นะครับที่จะออกมาตรงจุดนี้นะครับขณะที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้รวมถึงถนนพหลโยธินนะครับมวลน้ำยังคงอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานคลองบางซื่อเช่นเดียวกันและมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแต่ก็เริ่มพบว่ามีน้ำบางส่วนนั้นไหลเข้าท่วมชุมชนริมคลองส่งผลทำให้น้ำท่วมกระจายเป็นวงกว้างครับ จากการลงพื้นที่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าทางฝั่งถนนพหลโยธินนะครับน้ำที่ไหลมาจากบริเวณห้าแยกลาดพร้าวยังคงหยุดอยู่ที่เชิงสะพานคลองบางซื่อครับช่วงแยกกำแพงเพชรและระดับน้ำค่อนข้างที่จะทรงตัวเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้นะครับโดยระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรครับและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงห้ามไม่ให้รถเล็กผ่านเข้าไปในพื้นที่ยกเว้นรถขนาดใหญ่และรถโดยสารประจำทางครับซึ่งเราก็พบบรรยากาศของประชาชนที่มารอขึ้นรถซึ่งมีทั้งที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปยังบริเวณห้าแยกลาดพร้าวรวมถึงย้อนไปทางอนุสาวรีย์เป็นจำนวนมากครับขณะที่ตรงฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้นะครับหัวน้ำยังคงอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานข้ามคลองบางซื่อแต่ก็พบว่ามีน้ำบางส่วนจากคลองบางซื่อนั้นไหลผ่านเข้าไปใกล้ถึงแยกสุทธิสารนะครับโดยช่วงวิภาวดีรังสิตซอยสิบสองนั้นเป็นลักษณะของน้ำที่ท่วมพื้นผิวการจราจรโดยน้ำนั้นออกมาบริเวณตามซอยนะครับรวมถึงคลองระบายน้ำบริเวณด้านแค่ขออภัยครับบริเวณด้านข้างแนวถนนสุทธิสารครับ ครับแล้วแม้น้ำนะครับที่บริเวณถนนนั้นจะอยู่ระดับที่ทรงตัวแต่ภายในคลองบางซื่อนั้นนะครับกลับพบว่าเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับโดยจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ระบายน้ำพบว่าเมื่อคืนระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรเท่านั้นแต่จนถึงตอนนี้สูงถึง เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับส่วนเครื่องสูบน้ำที่อยู่ตรงจุดนี้ทั้งสี่สถานีนะครับก็พบว่าทางด้านหลังของผมมีการเดินเครื่องแค่เพียงสองตัวเท่านั้นนะครับโดยอีกสองตัวนั้นจำเป็นต้องพักเพราะว่าตอนนี้นะครับเครื่องน็อกตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่บริเวณฝั่งตรงข้ามนี้เองครับที่มีอยู่อีกสองสถานีจำนวนสี่ตัวนะครับได้มีการสลับกันเดินเครื่องตั้งแต่เมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะครับโดยเดินเครื่องครั้งละสองตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากเกิดปัญหาเนื่องจากระดับน้ำในคลองบางซื่อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องกังวลในตอนนี้ก็คือระดับน้ำนะครับที่หากเพิ่มสูงขึ้นอีกสี่เซนติเมตรนะครับก็จะเข้าท่วมบริเวณตู้จ่ายไฟฟ้าเครื่องสูบน้ำนะครับซึ่งถ้าถึงตรงนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการตัดไฟแล้วก็หยุดการดำเนินการสูบน้ำในทันทีนะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อ ปริมาณน้ำในถนนวิภาวดีรังสิตรวมถึงถนนพหลโยธินเป็นอย่างมากนะครับ และนอกจากนี้นะครับสถานการณ์น้ำนั้นก็คงจะต้องมีการติดตามกันอีกครั้งอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าถ้าหากมีการหยุดเดินเครื่องสูบน้ำจริงอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับก็จะส่งผลทำให้น้ำนั้นเริ่มไหลไปยังบริเวณแยกสุทธิสารและมุ่งหน้าไปยังบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณอัศนัยค่ะ
ครับ